สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายคนไม่พูดถึงและหลายคนเขาไม่บอกนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้บอกสำหรับชาวนานะครับ นี่ก็ผมถือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญกับผมเลยเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งสำคัญกับผมเลย แต่ก็อยากจะให้ ฟังให้ดู คลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ก็คิดว่าเป็นสาระสำคัญ สำหรับผมแต่คนอื่นก็อาจจะคิดว่าไม่สำคัญนะครับ นี่ที่ประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ คือการใช้พันธุ์ข้าวนะครับ การใช้พันธุ์ข้าว ทั้งที่ผมเก็บ ข้าวไว้นะครับทั้งที่ผมก็เก็บข้าวไว้เมื่อนาปังที่เกี่ยวมาเนี้ยนะครับทั้งปีทั้งปังเลยนะครับ นี่ผมก็ให้ดูก่อนนะครับนี่ ผมเขียนไว้นี่นะครับ เจ็ดเก้าสี่หกเจ็ดนะครับ ก็หมายความว่ากขเจ็ดสิบเก้านะครับ ก็ผมเก็บไว้ เดือนสี่นะครับ เดือนสี่ก็เดือนเมษายนนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วถ้าใครติดตามผมนะครับ ก็ผมเกี่ยวที่หลังสงกรานต์ไปนะครับนี่ก็หกเจ็ดนะครับ แต่ทีเนี้ย นะครับนี่ผมก็เก็บไว้ ก็เฉพาะ ที่ผมเก็บไว้หน้าปังเนี้ยนะครับ ที่เกี่ยวมาเดือนเมษาเนี้ยนะครับ ผมก็เก็บไว้ ที่ผมเอามาตากเนี้ยก็ได้สิบสามลูก ครึ่งนะครับ อันนี้ก็คือว่านี่นี่ก็คือว่าไม่ครึ่งนะเกือบเต็มนะครับ ที่ผมเก็บเอาไว้นี่คือกระสอบยูเรียหมดเลยนะครับ ก็ที่ เหลือจากที่ผมไปขายแล้วผมเอามา เก็บเขาไว้เอาไว้กินแล้วเอาไว้ตากเผื่อใครอยากจะได้นะครับ ก็จะได้ให้เขาเอาไปใช้ผมก็ กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งไปก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับว่ามีไหมมันก็ ยังติดเหลืออยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับแต่ทีเนี้ยประเด็นที่ทีเนี้ยนะครับ แต่ ทำไมผมต้องมาซื้อใหม่นะครับนี่ แล้วพันธุ์ข้าวเนี้ยนะครับ มาจากอีสานเลยนะครับ มาจากอีสานเลย แต่รู้สึกว่าพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้า ที่ แถว แถวบ้านผมเนี้ยนะครับ แล้วก็ หลายตำบลนะครับ หลายตำบลค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับ หายากเลยนะครับ หายากกขเจ็ดสิบเก้านะครับ แต่ทีนี้ที่ประเด็นที่ผมอยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ แต่ทั้งที่ที่ผมเก็บไปแล้ว แต่ทำไมผมต้องมาซื้อใหม่นะครับ ในสภาวะ ข้าวแพงนะครับ ข้าวแพง ก็ พันธุ์ข้าวเนี้ยนะครับกขเจ็ดสิบเก้าเนี้ย ผมไปติดต่อบางร้านนะครับบางร้านเนี่ยเขาบอกว่าพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะครับตอนที่ที่ผมไปสั่งมานี่ผมก็ไปเอามาก็ได้ประมาณสักสิบวันเองนะครับเพิ่งไปเอามา ก็มีอยู่ที่ร้านเดียวนะครับที่ที่ยังเหลืออยู่ แต่ทำไมผมถึงเอามาช้าเหตุผลที่ผมเอามาช้าคือผมต้องการ พันธุ์ข้าวมาจากกรมการข้าวนะครับมาจากกรมการข้าว แต่ทีเนี้ยบังเอิญ มันจะไม่ได้นะครับไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องเอามานี่นะครับแต่ถ้าปกติแล้วผมก็เอามาไว้ตั้งแต่ราคา ห้าร้อยแล้วนะครับแต่นี่ก็ราคาพุ่งขึ้นไปที่ผมเอามานี่ก็ ห้าร้อย เก้าสิบนะครับห้าร้อยเก้าสิบ แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ทำไมประเด็น ทำไมผมต้องมาซื้อแล้วทำไมผมไม่เก็บเอา ข้าวที่ผมเก็บไว้นี่มาหว่านนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำและอยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ คือที่ผมไม่เอามาหว่านเนี้ยนะครับ คือนาผมมันอยู่แปลงเดียวนะครับที่ผมใส่กขเจ็ดสิบเก้าเนี้ยนะครับ แล้วผมจะไม่เอาไปใส่กับ แปลงที่เกี่ยวออกมานะครับ แปลงที่ผมเกี่ยวออกมาเนี้ยผมจะไม่เอากลับคืนไปใส่ เพราะฉะนั้นผมต้องมาซื้อใหม่แล้วเอาข้าวจากที่อื่นไปใส่นะครับ แล้วทำไมผมต้องพูดอย่างนี้และต้องทำอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมฟังให้ชัดๆและฟังให้เข้าใจนะครับ คือที่ผมเปลี่ยนพันธุ์ข้าวมาเนี้ยนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะพูดกับท่านผู้ชมผมอยากจะบอกกับ ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ในเมื่อพันธุ์ข้าวเนี้ยนะครับ เราเก็บเกี่ยวมาจากพื้นที่นาแปลงนั้นนะนะครับ ไม่สมควรเอากลับเอาไปใส่นะครับไม่กลับควรเอาไปใส่เหตุผลเพราะไม่กลับเอาไปใส่ เพราะอะไร นะครับ หนึ่งนะครับ ข้าวเขาชินกับ พื้นดินเนื้อดินนะครับไม่สมควรไปใส่แล้วทำให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยข้าวที่เรา ใส่อยู่เนี่ยเป็นโรคแล้วนะครับถึงแม้แต่เราเอา ตากแล้วก็จริงแต่ทีนี้บางทีเชื้อโรคเขาอยู่ในดินนะครับทำให้เกิดโรคง่าย นะครับ สองการตอบสนองการเจริญเติบโตของดินมันจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะเขาคุ้นเคยกับดินในนั้นแล้วถึงจะเราจะ เอามาเป็นเมล็ดแล้วก็ตาม ครับเอาเป็นเมล็ดแล้วก็ตามแต่ทีเนี้ยมันมีผลผมอยากจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเลยนะครับ ในกรณีเนี้ยนะครับ ที่ผมจะเปรียบเทียบเนี่ยผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมไว้ว่าท่านผู้ชม แกงสักหม้อนึงเนี่ยนะครับ มื้อแรกท่านผู้ชมจะได้กิน กินได้เยอะขึ้นอร่อยนะครับแต่ใน ครั้งต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่อยากจะกินละนะครับ ก็ความอร่อยก็ลดน้อยถอยลงแล้วก็ไม่อยากจะกินละยิ่งเป็นสองสามครั้งเข้าไปก็ ไม่แทบจะไม่กินเลยนะครับเพราะฉะนั้นพืชก็เหมือนกันนะครับพืชก็เหมือนกัน มันก็ไม่ได้แตกต่างกับคนเรานะครับพืชก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็ผมก็เห็นก็มีบางคน พูดถึงอยู่นะครับแต่ก็น้อยมากเรื่องที่ใช้พันธุ์ข้าวเดิมไปลงพื้นที่เก่านะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับถ้ามาถ้ามีนาอยู่หลายแปลงเนี่ยนะครับ ให้เก็บพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับให้ไปใส่สลับกันนะครับเอาแปลง นึงไปใส่แปลงนึงอีกแปลงนึงย้ายไปใส่แปลงนึงอย่างเงี้ยได้นะครับได้ อันเนี้ย เป็นการลดต้นทุนคือการเรามาซื้อพันธุ์ข้าวนะครับแต่ผมเห็นด้วยดีนะครับ ให้ให้เอาไปใส่สลับกันนะครับอย่าเอาพันธุ์ข้าว ที่เราเกี่ยวออกไปแล้วกลับมาใส่นะครับเกี่ยวกลับมาใส่ ไอ้ที่ผมซื้อมานี่ก็พันกขเจ็ดสิบเก้าเหมือนกันนะครับแต่ผมผมเอาใหม่มาใส่ผมไม่ได้เอาข้าวที่ผมเกี่ยวมาใส่นะครับนี่คือเหตุผลนะครับเหตุผลหลักนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมว่าให้ท่านผู้ชมหลีกเลี่ยงเลยนะครับอย่าได้ ทำอย่างนี้นะครับ คือการ เกิดโรคได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเขาชินคุณ คุณชินกับพื้นที่ดินแล้วนะครับแล้วอีกอย่างผมจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ ได้รู้อีกอย่างนะครับดินในแปลงนาเราเนี้ยนะครับ มันแต่ละดินเนี่ยธาตุอาหารจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับในอันนี้ผมอยากจะออกนอกประเด็นไปนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยบางคนก็อาจจะเคยเก็บดินไปตรวจแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่เคยให้ลองเข้าไปดูการเก็บ ดินไปวิเคราะห์นะครับอย่างน้อยนี่เขาให้เก็บแปลงนึงเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดจุดนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ย เขาถึงต้องการว่าธาตุอาหารค่าอาหารไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผม ก็อยากจะเอาตรงนี้มาบอกมาพูดคุยมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชม หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงเพื่อลดปัญหา เรื่องการเกิดโรคนะครับเรื่องการเกิดโรค การ เกิดโรคโรคต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นโรคขอบใบแห้งโรคใบไหม้โรคลาจุดสีน้ำตาลโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมันมันมันจะมีผลนะครับ แล้วพืชเขา กับดินเนี่ยมันคุ้นเคยกันละนะครับมันมันถึงไม่มีการ ต้านทานกับเรื่องโรคนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำกับให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ ก็เรื่องการใช้พันธุ์ข้าวนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ ก็ จบสวัสดีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ